คุณคงรู้จักไสยศาสตร์ศาสตร์ลี้ลับที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาแล้วเนิ่นนานซึ่งก็มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับสิบเรื่องจริงของไสยศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบไสยศาสตร์คืออะไร คำว่าไสยศาสตร์นั้นหากอ้างอิงจากภาษาบาลีก็จะมาจากคำว่าเสยยะที่แปลว่าประเสริฐส่วนคำว่าศาสตร์ก็หมายถึงวิชาหรือองค์ความรู้ดังนั้นคำว่าไสยศาสตร์จึงแปลได้ว่าวิชาอันประเสริฐแต่ถึงอย่างไรก็ตามคำว่าไสยศาสตร์นี้สามารถตีความได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าจะใช้หลักอะไรมาตีความบางคนอาจจะตีความว่าคำว่าไสยมาจากคำว่าไสยญาติซึ่งแปลว่านอนทำให้คำว่าไสยศาสตร์หมายถึงวิชาแห่งการหลับไหลหรือบางคนอาจจะตีความว่าไสยมาจากคำว่าไสยะที่หมายถึงความมืดไสยศาสตร์จึงหมายถึงวิชามืดหรืออะไรทำนองนั้นและบางคนอาจจะตีความว่าไสยมาจากคำว่าไสวะที่หมายถึงพระศิวะดังนั้นคำว่าไสยศาสตร์จึงหมายถึงวิชาที่มาจากพระศิวะซึ่งสุดท้ายไม่ว่าจะตีความออกมาอย่างไรมองหารากศัพท์แบบไหนแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือไสยศาสตร์เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับพลังและอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติโดยการใช้พลังจิตควบคู่ไปกับเวทมนต์คาถาอาคมและอักขระเลขยันต์จนบังเกิดเป็นอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติที่คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ อันดับที่เก้าจุดกำเนิดของไสยศาสตร์ ถ้าหากพูดถึงพลังเหนือธรรมชาติจำพวกเวทมนต์ต่างๆจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้อยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาแล้วเนิ่นนานและมันก็มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกด้วยแต่ทว่าในส่วนของประเทศไทยนั้นกล่าวกันว่ามีจุดกำเนิดแรกสุดมาจากประเทศอินเดียโดยเชื่อกันว่าเมื่อหลายพันปีก่อนบรรดาโยคีและฤาษีในประเทศอินเดียต่างก็พากันบำเพ็ญตนในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิการอดอาหารการละความต้องการทางโลกการดัดตนในท่าทางต่างๆและอื่นๆอีกมากมายซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ภาวะจิตของพวกเขาสูงขึ้นหรือพูดง่ายๆว่ามันทำให้พลังจิตของพวกเขา level up ขึ้นไปจึงทำให้พวกเขามีอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการเหาะเหินเดินอากาศการสื่อสารทางจิตการถอดจิตการเห็นนิมิตในอดีตและอนาคตเป็นต้นและจากสิ่งเหล่านี้เองเราเชื่อกันว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปบรรดาโยคีและฤาษีเหล่านี้ก็มีการถ่ายทอดวิชาต่างๆให้แก่ผู้อื่นสอนให้คนอื่นฝึกฝนตนเองจนมีอิทธิฤทธิ์ซึ่งองค์ความรู้และอิทธิฤทธิ์ต่างๆที่กล่าวมานี้ต่อมากลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ที่มีอยู่ด้วยกันหลายแขนง อันดับที่แปดไสยศาสตร์เข้าไทยได้อย่างไร ไสยศาสตร์ที่มีอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้มีจุดกำเนิดมาจากประเทศอินเดียเนื่องจากเมื่อหลายพันปีก่อนบรรดาพราหมณ์โยคีฤาษีและบรรดาผู้มีอิทธิฤทธิ์ได้เดินทางมาที่ภูมิภาคนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนที่ก่อนจะเป็นอาณาจักรขอมซึ่งณช่วงเวลานั้นถือว่าชาวอินเดียเหล่านี้เป็นผู้เจริญมากกว่าคนท้องถิ่นจึงมีการรับเอาวัฒนธรรมความเชื่อและรวมไปถึงไสยศาสตร์เข้ามาจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไป สิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ก็มีวิวัฒนาการไปตามยุคตามสมัยมันถูกปรับให้เข้ากับบริบทของสังคมท้องถิ่นมีการเขียนอักขระเลขยันต์ให้เป็นภาษาที่คนท้องถิ่นเข้าใจได้จนกระทั่งอาณาจักรขอมถือกำเนิดขึ้นมาไสยศาสตร์ก็ดูเหมือนจะมีบทบาทมากขึ้นไปอีกและภายในภูมิภาคนี้ต่อให้จะมีอาณาจักรใดล่มสลายไปหรือจะมีอาณาจักรใหม่เกิดขึ้นมาอีกสักกี่อาณาจักรแต่ไสยศาสตร์ก็ยังคงไม่ไปไหนแม้ว่ารายละเอียดบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ก็ยังคงมีการถ่ายทอดไสยศาสตร์จากรุ่นสู่รุ่นจากอาณาจักรสู่อาณาจักรอย่างเช่นในสมัยสุโขทัยและอยุธยาตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการใช้ไสยศาสตร์ที่เกี่ยวกับความคงกระพันเพื่อเอาไว้ใช้ในยามสู้รบซึ่งก็มีทั้งแบบที่เป็นเวทมนต์คาถาและแบบที่เป็นเครื่องรางของขลังดังนั้นถ้าหากถามว่าไสยศาสตร์เข้ามาที่ไทยได้อย่างไรก็ตอบได้ว่าเรารับมาจากอินเดียมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลและถ้าหากถามอีกว่าไสยศาสตร์เข้ามาที่ไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็บอกได้เลยว่าในภูมิภาคนี้มีไสยศาสตร์อยู่ก่อนที่อาณาจักรต่างๆของไทยจะถือกำเนิดขึ้นมาซะอีก อันดับที่เจ็ดไสยศาสตร์มีกี่สาย part ที่หนึ่ง ถ้าหากเรามองในแง่ของภาพรวมแล้วไสยศาสตร์มีอยู่สองแบบใหญ่ๆนั่นคือไสยขาวที่เป็นแนวสนับสนุนเกื้อกูลและป้องกันชีวิตซึ่งเชื่อกันว่าไสยขาวเป็นไสยศาสตร์แบบแรกที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากนั้นจึงแตกแขนงไปเป็นไสยดำที่มุ่งเน้นทำร้ายเป้าหมายประหัตประหารกันให้ถึงแก่ความตายแต่ทว่าในประเทศไทยนั้นก็ยังมีการจำแนกไสยศาสตร์อีกแบบซึ่งแบ่งตาม ability ที่ใช้เป็นสี่สายดังนี้หนึ่งคือสายเสกของเข้าท้องสายนี้เป็นไสยศาสตร์ในระดับที่ไม่สูงมากนักจึงจำเป็นจะต้องพึ่งพาฤกษ์ยามและต้องมีการนำของอาถรรพ์ต่างๆมาร่ายเวทมนต์คาถาเพื่อเสกให้เข้าไปอยู่ในท้องของเป้าหมายแล้วทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆซึ่งที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือการเสกตะปูและเสกหนังควายเข้าท้องสองคือสายควบคุมสายนี้คือไสยศาสตร์ที่ควบคุมจิตใจคนอย่างเช่นทำให้เกิดความหลงไหลทำให้เกิดความคลุ้มคลั่งสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรืออะไรก็ตามที่ไม่ปกติซึ่งของที่นำมาใช้และเห็นกันได้บ่อยๆก็อย่างเช่นพวกหุ่นปั้นตุ๊กตาและภาพถ่าย อันดับที่หกไสยศาสตร์มีกี่สาย part ที่สอง มาต่อกันในสายที่สามที่เป็นสายป้องกันซึ่งถือได้ว่าเป็นสายที่ค่อนข้างไปทางไสยขาวสายนี้จะเน้นคุ้มภัยตนเองจากภัยอันตรายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากชีวิตประจำวันหรืออันตรายจากไสยศาสตร์ซึ่งในสายนี้ก็มีทั้งการใช้คาถาการใช้เครื่องรางของขลังและการสักอักขระเลขยันต์บนร่างกายซึ่งว่ากันว่าแม้ว่าตัวจะตายไปแล้วแต่อิทธิฤทธิ์ของอักขระเลขยันต์บนร่างกายก็จะยังคงอยู่และสายสุดท้ายคือสายโจมตีที่ถือได้ว่ามีความโหดเหี้ยมมากที่สุดพอมีเป้าหมายจะทำร้ายผู้อื่นอย่างชัดเจนหรืออาจจะทำให้ถึงแก่ความตายด้วยซ้ำไปโดยสายนี้จำเป็นต้องพึ่งพาไอเทมหรืออุปกรณ์ที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษจำพวกควายธนูและหุ่นพยนต์เป็นต้นซึ่งไม่ว่าจะเป็นสายใดก็ตามก็จำเป็นจะต้องใช้คาถาใช้อุปกรณ์พิเศษและอะไรอีกมากมายหลายอย่างซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจำเป็นต้องพึ่งพากำลังของผีเพื่อให้มีอานุภาพร้ายแรง อันดับที่ห้าทำไมของเข้าตัว คำถามที่ว่าเมื่อทำคุณไสยใส่คนอื่นไปแล้วทำไมมันย้อนกลับเข้ามาทำร้ายตัวเองซึ่งคำตอบนั้นก็มีอยู่หลายแง่มุมขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ศาสตร์ใดมาวิเคราะห์แต่โดยทั่วไปแล้วคำอธิบายที่พอจะเข้าใจง่ายมากที่สุดก็คือการทำคุณไสยนั้นคือการใช้ของอาถรรพ์ต่างๆมาเป็นเครื่องมือซึ่งก็จะมีการยืมกำลังของผีมาใช้แต่ทว่าการยืมกำลังที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเอามาใช้ได้ตามอำเภอใจแต่เป็นลักษณะของการบังคับใช้มากกว่าเป็นการบังคับด้วยเวทมนต์คาถาเพื่อสะกดให้ผีอยู่ในการควบคุมของเราแล้วเราก็ใช้กำลังของผีทำสิ่งต่างๆตามที่เราต้องการอย่างเช่นการทำให้คนรักคนหลงการทำให้คนเสียสติหรือการทำให้ถึงแก่ความตายแต่ทว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ทำคุณไสยประพฤติผิดข้อบังคับหรือทำผิดกฎบางอย่างก็จะทำให้ผีนั้นหลุดจากการควบคุมหรือพูดง่ายๆว่าทำให้มนต์สะกดแตกจึงทำให้ผีตนนั้นหันมาทำร้ายผู้ทำคุณไสยซะเองและในหลายๆกรณีก็ยังผ่านไปทำร้ายคนรอบตัวด้วย อันดับที่สี่ไสยดำเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าไสยขาวเกิดขึ้นมาก่อนไสยดำแล้วคำถามก็คือว่าไสยดำเกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำไมต้องสร้างไสยดำขึ้นมาด้วยคำตอบนั้นก็เป็นเพราะว่าคุณธรรมภายในจิตใจของคนตกต่ำมีความโลภมีกิเลสเข้ามาครอบงำอีกทั้งยังมีการรบราฆ่าฟันเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและความเป็นใหญ่จึงจำเป็นต้องทำลายศัตรูให้ย่อยยับดังนั้นจึงมีผู้มีอิทธิฤทธิ์บางส่วนดัดแปลงไสยขาวไปใช้ในทางที่ไม่ดีจนกลายเป็นไสยดำขึ้นมาหรือไม่ก็จงใจสร้างไสยดำขึ้นมาเองเลยนั่นจึงทำให้ไสยดำอยู่ในฐานะอาวุธที่ใช้ทิ่มแทงศัตรูมันคืออาวุธที่ทรงพลังที่ใช้แล้วแทบไม่หลงเหลือหลักฐานแกะรอยไม่ได้หาตัวผู้กระทำความผิดยากนั่นจึงทำให้ไสยดำได้รับความนิยมและแฝงตัวอยู่ในสังคมทุกยุคทุกสมัยซึ่งสุดท้ายแล้วแม้ว่าคนทั่วไปจะแกะรอยไม่ได้แต่เชื่อกันว่ากฎแห่งกรรมจะลงโทษผู้เล่นไสยดำอย่างยุติธรรมเสมอ อันดับที่สามความขลังอำนาจจิตและแรงครู ไม่ว่าจะเป็นไสยดำหรือไสยขาวต่างก็มีของบางอย่างมาใช้เป็นตัวกลางไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางคาถาและอักขระเลขยันต์ต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เกิดความขลังและคำถามก็คือว่าความขลังที่ว่านี้มาจากไหนคำตอบนั้นแบ่งออกได้เป็นสองอย่างหนึ่งคือมาจากตัวผู้ปลุกเสกยิ่งถ้าหากว่าคนผู้นั้นมีพลังจิตแก่กล้ามากเท่าไหร่คาถาอาคมที่บรรจุเอาไว้ในเครื่องรางและเลขยันต์ต่างๆก็จะมีความขลังและมีอานุภาพมากเท่านั้นอย่างที่สองก็คือสิ่งที่เรียกว่าแรงครูหมายถึงการน้อมนำเอากำลังของครูบาอาจารย์และผู้มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆที่เคยใช้คาถาบทนี้มาในอดีตมาเป็นแรงส่งทำให้ของขลังมากยิ่งขึ้นยิ่งเป็นคาถาที่เคยมีคนใช้มากเท่าไหร่ของก็จะยิ่งขลังยิ่งเป็นคาถาที่ใช้กันมาเนิ่นนานมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความเข้มข้นและมีความขลังแต่ทว่าการจะน้อมนำแรงครูมาใช้จำเป็นจะต้องทำให้ถูกต้องตามตำราโดยไม่ขาดตกบกพร่องใดๆมิเช่นนั้นแรงครูจะส่งมาไม่ถึงหรือน้อมนำมาใช้ไม่ได้และถ้าหากถามว่าทำไมต้องมีเครื่องรางมีอักขระเลขยันต์และมีมนต์คาถาต่างๆคำตอบนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังจิตของตัวเองหรือการน้อมนำแรงครูมาใช้สิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องมีของหรือมีรูปลักษณ์ที่เหมาะสมให้ยึดเกาะหรือพูดง่ายๆว่าจำเป็นจะต้องมีภาชนะเอาไว้ใส่นั่นเอง อันดับที่สองไสยดำและหมอผี เมื่อเราพูดถึงไสยศาสตร์ในสายไสยดำหลายคนคงจะนึกถึงหมอผีและคุณอาจจะสงสัยว่าในปัจจุบันนี้ยังมีหมอผีตัวจริงเสียงจริงอยู่หรือไม่คำตอบนั้นก็คือมีแต่มีน้อยกว่าสมัยโบราณมากซึ่งเป็นผลมาจากความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้เรื่องราวของไสยศาสตร์และบทบาทของหมอผีลดน้อยลงไปเรื่อยๆและเมื่อความจำเป็นในการใช้หมอผีน้อยลงจึงมีผู้ฝึกฝนเป็นหมอผีน้อยลงไปเช่นเดียวกันและต่อให้มีคนอยากจะเป็นหมอผีจริงๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะฝึกกันได้ของบางอย่างต้องมีครูดีของบางอย่างต้องอาศัยบุญและกรรมเก่าหรืออาจจะต้องเป็นคนที่โชคชะตากำหนดมาและต่อให้มีคนพยายามฝึกฝนก็มีหลายคนที่ฝึกไม่สำเร็จฝึกแล้วคุมไม่อยู่จนของเข้าตัวหรือที่มีให้เห็นกันบ่อยมากก็คือหมอผีตัวปลอมที่อุปโลกตัวเองขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนอื่นใช้ความทุกข์ของคนอื่นเพื่อหาประโยชน์ให้ตัวเองนั่นจึงทำให้ในสมัยนี้หมอผีตัวจริงเสียงจริงนั้นมีอยู่น้อยเหลือเกิน อันดับที่หนึ่งของเข้า กล่าวกันว่าคนที่โดนของนั้นจะมีความผิดแผกแปลกไปจากเดิมมากพวกเขาจะมีใบหน้าที่หมองคล้ำเป็นคนไม่มีชีวิตชีวาบางคนเจ็บปวดตามร่างกายบางคนจิตใจไม่ปกติอาจจะมีอาการแบบล่องลอยมึนๆเบลอๆตลอดเวลาสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวบางคนอาจจะเสียสติไปเลยหรือบางคนอาจจะมีนิสัยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างเช่นอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนโมโหร้ายหรืออยู่ดีๆก็ไปหลงรักคนอื่นแบบปุบปับซึ่งสิ่งเหล่านี้แม้ว่าฟังดูแล้วเหมือนจะพบเจอได้บ่อยแต่ทว่าในความเป็นจริงก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์เสมอไปเพราะส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นจากปัจจัยอื่นภายในชีวิตประจำวันของคนคนนั้นอย่างเช่นความเครียดความวิตกกังวลปัญหาสุขภาพกายปัญหาสุขภาพจิตและอื่นๆอีกมากมายจนทำให้หลายคนคิดไปเองว่าตัวเองกำลังโดนของหรือโดนคุณไสยเล่นงานซึ่งถ้าหากเรารู้สึกว่าตัวเองกำลังมีอาการเหล่านี้สิ่งที่ควรทำก็คือการไปพบแพทย์แผนปัจจุบันหรือไม่ก็ไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบและทำการรักษาให้ถูกต้องเนื่องจากมีผู้คนมากมายที่สุดท้ายแล้วพบว่ามันคือสิ่งที่พวกเขาคิดไปเองแต่ถ้าหากว่าโดนของเข้าจริงๆหลายคนเชื่อว่าการอยู่ในศีลในธรรมประพฤติดีประพฤติชอบนึกถึงคุณพระรัตนตรัยหมั่นทำบุญและอุทิศกุศลบ่อยๆก็จะทำให้สิ่งไม่ดีที่ติดตัวเราค่อยๆเสื่อมสลายไปเองในขณะที่การไปหาหมอผีส่วนใหญ่มักจะเจอกับหมอผีปลอมหรือไม่ก็เจอกับหมอผีตัวจริงที่เป็นคนไม่ดีซึ่งสุดท้ายก็อาจทำให้ย่ำแย่มากไปกว่าเดิม